ครับต่อนี้นะครับ สำหรับน้องๆที่จะไปประกวดร้องเพลงนะครับ เอาเอาเพลงของใครมาร้องก็แล้วแต่ทั้งลูกกรุงและลูกทุ่งไม่จำเป็นต้องทำเสียงให้เหมือนต้นฉบับ อันนี้กรรมการเขาจะ สังเกตเลย ว่าถ้าเราพยายามทำเสียงให้เหมือนต้นฉบับ เหมือนเอาเพลงไม้ภิรมย์พรมาร้องพยายามทำเสียงให้เหมือนไม้ เอาเพลงก๊อตมาร้องพยายามทำเสียงให้เหมือนก๊อตอันนี้ กรรมการเขาจะว่าเป็นการประดิษฐ์เสียงนะครับ ไม่ได้คะแนนเราอาจจะเสียคะแนนนะครับ เอาเสียงแท้ๆของเราเนี่ยนะครับ เอาอารมณ์เพลงอักขระจังหวะและทำนอง ของต้นฉบับมาเป็นใช้ได้นะครับ ทั้งลูกทุ่งและลูกกรุงเหมือนกันนะครับ เวลาไป ร้องประกวดหรือไปร้องโชว์ตามงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยร้องให้เป็นธรรมชาตินะครับร้องให้ถูกจังหวะให้ร้องให้ถูกช่อง ทั้งลูกกรุงลูกทุ่งนะครับ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ การร้องเพลงนี่มันมันก็พูดยากจะฝึกกี่ปีกี่เดือน ผมเองก็ฝึกมาตลอดชีวิต <laughs> ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะครับ คือไม่มีใครเก่งเกินฝ่าต้นฉบับนะครับก็ไม่ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ฝึกร้องออกเครื่องเสียงก็ฝึกร้องปากเปล่าไปเนี่ย เราทำงานก็ร้องไป อย่างเวลาผมนั่งแปรรูปมารุมมันก็ร้องเพลงไป <laughs> นะครับ ฝากไว้นะครับ วันนี้ก็คืออาจจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องคำสั้นคำยาว เรื่องร้องให้เต็มคำกับเรื่องร้องให้สุดคำนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ศึกษาดูจากต้นฉบับนะว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกไปหรือเปล่านะครับ แล้วท่านก็จะร้องเพลงเพราะ ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับ ไม่ยากครับการร้องเพลงให้เพราะขอให้ใจรักอย่างเดียว ต้องมีความพยายามเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเกิดมามีเสียงไพเราะนี่ได้ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาฝึกอักขระจังหวะและทำนองพร้อมอีกอารมณ์เพลงนี่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์